ครับเราก็มาคุยกันต่อกำลังสนุกนะกำลังรู้แล้วว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยจะเข้าไปที่ไหนนะก็คือศูนย์กระจายสินค้าเม็กซิโกศรีสะเกษนะฮะซึ่งทางเฮียตาลนะเป็นผู้บริหารอยู่นะตรงนี้ก็ต้องถามทางผู้ประสานงานแหละครับเฮียต้นนะทางเฮียตาลได้เตรียมตัวยังไงได้มั่งครับในในฤดูกาลเนี้ยฤดูกาลใหม่เนี่ยฮะ
ครับ โอ้ ก็เริ่มตั้งแต่การเตรียมพันธุ์ข้าวที่ดีเพื่อที่จะรองรับเกษตรกรที่จะเข้าร่วมโครงการตรงนี้นะครับ
ครับ
ขอขอนิดนึง
ครับ
ครับ
ต้องเป็นพันธุ์มังกรเจ็ดน้ำเท่านั้นนะครับ
จ้าเท่านั้น
<laughs> ครับ
เพราะว่าพันธุ์อื่นเราไม่มั่นใจเหมือนกันว่า
เท่านั้น
ฮะ
มันจะไปแล้วจะมีปัญหาไหม
ครับ
ครับ
อือฮึ
นะครับเพราะว่าหนึ่งเรามั่นใจมังกรเจ็ดน้ำเนี่ยผลผลิตเพิ่มคือหนึ่งละเอาอีสานเนี่ยต้องทนแล้ง
อืม อืม ครับอืม
อือฮึ
ต้องสะเทินน้ำสะเทินบก
ครับ
อือฮึ
ไม่ว่า
อืม
จะแล้ง
อืม
ไม่ว่าจะน้ำท่วม
ครับ
อือฮึ
ไม่ว่าจะ อะไรก็แล้วลมแรงอะไรต่างๆนะครับก็ต้องมี สิ่งที่เขาเรียกต้านทานสิ่งเหล่านี้ถ้าแล้งปั๊บจะอยู่กับแล้งได้นาน
ครับ ครับ
รอฝนได้
ครับ
อย่างที่สองถ้าน้ำท่วมมา
ครับ
ทำยังไงมันถึงจะ
ฮะ มันหนีน้ำได้
อืม
หนีน้ำได้แล้ว
ครับอืม
สามารถเติบโตได้ในระยะปกตินะครับต้องมีเหตุผลนะครับข้อข้อที่หนึ่งคือการเตรียมเมล็ดพันธุ์ต้องฉีด
ครับ ฮะ ครับ ฮะ ครับ
ฮอร์โมนอย่างน้อยเนี่ยครับเป็นของเม็กซิโกไม่ว่าจะเป็น
ฮะ
ชัวชัวแซงคิวเอ็ม
ครับ ครับ
ทู ตรึมไสปิ้งเนี่ย
ครับ ฮะ
เราฉีดอย่างน้อยมีเจ็ดครั้ง
ครับ
อือฮึ
เมล็ดพันธุ์เราจะแข็งแรงมาก
ครับฮะก็คือฉีดตามช่วงตามจังหวะที่เขาต้องการจริงๆครับ
นะครับ ครับแล้วการคัดเมล็ดพันธุ์ของเราเราบอกตั้งแต่รายการแรกๆแล้วว่าเราต้องใช้พันธุ์หลักมาปลูกเพื่อเป็นพันธุ์ขยาย
ครับ
อือฮึ
ครับ เนี่ย
เท่านั้นนะครับคือเมล็ดพันธุ์ต้องเป็นศูนย์เมล็ดเม็ดแดงต้องศูนย์เม็ดจริงๆ
ครับ ครับ
นะครับ
นะถึงจะเป็นเมล็ดพันธุ์ที่มีคุณภาพได้
ครับ
นะครับและคราวนี้หน้าตาผมแอบเห็นมานะหน้าตาของกระสอบปีนี้
อือฮึ อืม
โอ้โหสวยงามมาก
ครับ
อือฮึ
นะเป็นเขาเรียกเป็นกระสอบอะไรครับพี่แดงครับตัวนี้
เอ่อเขาเรียกเป็นกระสอบ
แบบมีภาพสวยเลย
เป็นเป็นพรีเมียมเกรด
เป็นพรีเมียมเกรดเลยนะมันเหมือน
ครับคือน้ำเข้าไม่ได้
ครับ
อย่าไปเอากระสอบข้าวของมังกรเจ็ดน้ำไปแช่น้ำเด็ดขาดนะครับแล้วก็จะไปหว่านข้าวไม่ได้
ฮะครับ ครับ
นะครับเพราะน้ำเข้าไม่ได้
ครับเราเอากระสอบข้าวเนี่ยไปแช่น้ำแบบที่เคยทำกันไม่ได้แล้ว
พอแช่ปุ๊บมันลอยขึ้นมาเลยนะครับ
<laughs> น้ำไม่เข้า
น้ำไม่เข้ากระสอบก็ลอย
นะครับ ไอ้ตรงนี้มีข้อดีตรงไหนครับ
คือข้อดีหนึ่งนะครับคือการป้องกันแมลงต่างๆที่จะเข้าไปกัดกิน
ครับอืม แต่ก็ยากขึ้น
ก็ยากขึ้นนะครับแล้วก็พอเราทำเป็นคล้ายๆแบบนี้แล้วก็
ครับ
การคงทนจะคงทนกว่ากระสอบทั่วๆไป
ครับ ครับ ฮะครับแล้วผมเห็นด้านข้างนี่ใสแจ๋วเหมือนกระจกเลยฮะ
อือฮึ
เพื่อให้เห็นเมล็ดพันธุ์
ครับ
อือฮึ
ที่ดีนะครับ
ครับ
อ่าหนึ่งเมล็ดพันธุ์ที่ดีหนึ่งต้อง เชื้อราน้อย
ครับอืม
นะครับเมล็ดพันธุ์ต้องสม่ำเสมอเท่ากันนะครับ
ครับ
ครับ
ฮะ
ไซส์ทุกอย่างต้องเท่ากันเพราะฉะนั้นเวลาปลูกเนี่ยต้นจะเสมอกันเป๊ะเลยนะครับ
ครับ ครับ
จะไม่ปลูกแล้วไอ้ต้นนู้นสูงต้นนี้ต่ำไม่ใช่อันนี้เสมอกันหมดเลย
ฮะ ฮะ ฮะอันนี้ก็คือเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้เกษตรกรเพิ่มผลผลิตได้จากที่เคยเป็นอยู่
คือถ้าต้นมันเท่ากันหมดเนี่ยนะครับแล้วก็ใส่ปุ๋ยก็ใส่ได้ใส่ได้ปกติเลย
ครับ ฮะ ครับ
แต่ถ้ามันไม่เท่ากันเพราะนั่นหมายความว่าเมล็ดพันธุ์มันปน
อือฮึ
ครับ
ถ้าต้นไม่เท่ากันเมล็ดพันธุ์ปนหรือออกดอกก่อนเนี่ยคือปนแน่นอน
ฮะ ครับ ฮะ
นะครับ
ซึ่งเมล็ดพันธุ์นะมังกรเจ็ดน้ำที่เป็นข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้าแท้ๆตรงนี้นะก็อยู่ที่
ศูนย์
ศูนย์ นะศูนย์กระจายสินค้าเม็กซิโกอยู่แล้วนะ
ครับ ครับ ขออนุญาตเสริมนิดหนึ่งนะครับในเรื่องของของพันธุ์ข้าวมังกรเจนน้ำของเรานะครับเมื่อสองปีที่ผ่านมาที่ศูนย์กระจายสินค้าแม่สโกศรีสะเกษได้นำพันธุ์ข้าวเราไปจำหน่ายนะครับก็เกิดการเปรียบเทียบกับเกษตรกรนะครับเปรียบเทียบตรงไหนเพราะว่ากระสอบเราเนี่ยแม้กระทั่งด้านข้างหรือด้านหน้าที่ใสเนี่ยจะทำให้ชาวบ้านเขาเห็นเห็นเม็ดที่มันสวยงามนะครับไม่มีการปลอมปนไม่มีอะไรซึ่งตรงนี้นะครับหลังจากที่ชาวบ้านเขาได้นำไปใช้แล้วเนี่ยเกิดการเปรียบเทียบนะครับพี่แดงว่า
ครับ
ครับ
เฮ้ยสิ่งที่เขาได้ไปมันดีจริงๆ
ครับ
นะครับดีจนแบบสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาจะมาถามเองว่าเฮ้ยเฮียมังกรเจ็ดน้ำมาหรือยังเฮียมังกรเจ็ดน้ำอยู่ไหนถ้าไม่มีก็ไม่ซื้อรอนะครับเขารอจริงๆนะฮะตอนนี้ชาวบ้านศรีสะเกษเป็นอย่างนี้
ส่วนใหญ่ก็จะปลูกกันตั้งแต่พฤษภานะถ้าฝนเริ่มมาก็
ใช่ครับใช่ครับ
ฮะ
พฤษภาก็เริ่มหว่านกันแล้ว
ครับ
เริ่มแล้วครับเมษานี่ก็เตรียมดินละ
ครับใช่ใช่
นะครับเมษาก็เริ่มไถพลิกหน้าดินตากดินแล้ว
ครับ
ครับ
นะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะในเรื่องของการเตรียมดินนี่ก็สำคัญนะนะผมไปดูในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องวัชพืชแล้วก็ข้าวแดงเยอะมาก
อือฮึ ครับ โอ้ เยอะเยอะเยอะ
นะวิธีการกำจัดข้าวแดงนะกำจัดวัชพืชเนี่ยก่อนก่อนทำการเพาะปลูกเนี่ยผมว่าได้ผลมากนะอย่างเช่นสูตรเขาเรียกว่าสูตรอ่าล่อหญ้าล้างนา
อือฮึ อือฮึ
นะโดยการใช้แม็กซิโกสี่แปด
เดี๋ยวเติมนิดนึงขอขายของนิดนึง
<laughs> ครับ
<laughs> ข้าวมังกรเจ็ดน้ำเนี่ยนะครับราคาไม่ได้แพงอย่างที่เราคิด
อือฮึ
กระสอบหนึ่งมียี่สิบกิโลนะครับ
เออครับ ครับฮะ
อือฮึ
กระสอบหนึ่งขายอยู่ราคาหกร้อยบาทเท่านั้น
ฮะนี่ใช้ได้หนึ่งไร่
อือฮึ
ใช้ได้หนึ่งไร่ครับ
ครับ
อือฮึ
ไม่แพงแล้วก็ลงทุนไร่ละหกร้อยบาทเท่านั้นเองนะครับผม
ครับ ครับอืมครับเนี่ย พันข้าวถูกมากเนี่ยต้นปีนี้
อือฮึ
อ่าถูก
นะหกร้อยบาทต่อกระสอบนะใช้ได้หนึ่งไร่
อือฮึ
นะถ้าเปรียบเทียบกับพันธุ์ข้าวทั่วไปเราไปซื้อข้าวหรือเก็บข้าวไว้เองเนี่ยถ้าเราขายข้าวเปลือกได้ราคาสักอาตีว่าสิบห้าบาทนะเราใช้สามสิบกิโล
อือฮึ อือฮึ
นะ สามสิบกิโลเนี่ยก็เป็นเงินสี่ร้อยห้าสิบบาทแล้ว
ครับ
นะครับอันนี้คือพันธุ์ข้าวที่เราเก็บไว้เองนะฮะ
ครับ
นะถ้าเราขายเนี่ยเราได้สี่ร้อยห้าสิบบาทเราก็ขายเถอะ
ครับ อือฮึ
นะได้เงินสี่ร้อยห้าสิบบาทมาซื้อตรงนี้หกร้อยบาทเพิ่มอีกหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ครับ ครับ
นะจะได้พันธุ์ข้าวที่มีเขาเรียกว่ามีประโยชน์กับพวกเราเองนะนั่นคือพันธุ์ข้าวที่มีคุณภาพดี แล้วสามารถที่จะเอาเข้าโครงการ
อือฮึ อือฮึ
นะที่จะมีขึ้นในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษขายได้ราคานะมากกว่าในท้องตลาดนะอย่างเช่นโรงสีทั่วทั่วไป
ครับ ครับ
นะซื้อที่สิบสามบาท
ครับ
นะตัวนี้ก็ต้องเป็นสิบสามบาทกว่า
ต้องต้องกว่าอยู่แล้วครับ
อะไรประมาณนี้ครับนะแล้ว
หรือขยับขึ้นไปตามเกรดของข้าวนะฮะ
ครับ นะอันนี้ก็คือส่วนหนึ่งนะที่ได้กับเงินเพียงแค่ร้อยกว่าบาทนะที่เราจะ
ครับ อืมส่วนต่าง
ต่างกันต่อไร่ร้อยกว่าบาท
ครับครับต่อไร่ร้อยบาทบางทีเกษตรกรคิดว่าเปลี่ยนพันธุ์ข้าวต้องเสียเงินหกร้อยไม่ใช่นะฮะ
ครับ อือฮึ
นะ
ครับ
เราก็ต้องเราก็ต้องใช้เมล็ดพันธุ์หว่านเหมือนกัน
อืม
ลองเอาเมล็ดพันธุ์ที่เราเก็บไว้เองนะไปขาย
ครับ
นะหรือสีไว้ทานก็ได้
อือฮึ
นะแล้วเอาเมล็ดพันธุ์จริงๆแท้ๆนะฮะไปปลูกตรงนี้ผมว่าน่าจะได้ประโยชน์กว่าเปล่าครับ
อือฮึ
คือเกษตรกรยังมองไม่เห็นความต่าง
ครับ
ครับ
นะครับพอเราชี้แจงไปอย่างนี้เกษตรกรเห็นเออเห็นความต่างแล้ว
เนี่ย
ครับ
ครับ
เพราะปกติเราโฆษณาแต่เราไม่ได้
ครับ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ชี้
ไม่ได้บอกราคา
ครับ
ชี้แจงว่า
อืม
มันมันต่างกันแค่ไหน
ณวันนี้ราคาเท่ากันทั้งประเทศ
ฮะ ครับ
ครับ
คุณจะอยู่สตูลก็ราคานี้
ครับ
อือฮึ
คุณจะอยู่เชียงใหม่ก็ราคานี้อยู่ศรีสะเกษก็ราคานี้บุรีรัมย์ก็ราคานี้
ฮะ ครับ ฮะ
ครับ
นะครับภาคกลางภาคเหนือภาคอีสานราคาเท่ากันหมด
อืม
ทั่วประเทศ
ครับ
ครับ
อือฮึ
นะก็จะเป็นเขาเรียกว่า เอาละช่วยในเรื่องค่าขนส่งนะไกลหน่อยก็ราคาเนี้ยใกล้หน่อยก็ราคานี้เมื่อก่อนนี่ไม่เท่ากัน
อือฮึ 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 ไม่เท่าครับไม่เท่า
นะเพราะอย่าง
ต้องยอมรับนิดนึง
ผมต้องบอกเลยศรีสะเกษเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยแพงกว่า
แพงกว่าฮะแพงกว่า
นะเพราะว่าไกลมาก
ครับ
นะศรีสะเกษทำไมไปอยู่ไกลทำไมไม่มาอยู่ใกล้ๆอะไรตอนนี้
ผมก็อยากอยู่ใกล้ๆกรุงเทพนี่แหละครับแต่ศรีสะเกษอยู่ไกลดีตรงไหนรู้ไหมครับ
<laughs> ครับ
ผมได้ดินที่เหมาะกับการปลูกข้าวหอมมะลิ
อ
จริงๆใครบือกว่าจังหวัดศรีสะเกษนี่เป็นจังหวัดที่ไกลเป็นจังหวัดที่นู่นนั่นนี่
มครับ อืม ครับ
ทุกอย่างจะมีข้อดีของเขาเสมอนะครับศรีสะเกษอยู่ตรงนั้นใครบอกว่าแล้งโอเคละแล้งแต่ไม่เป็นไรเพราะว่าข้าวหอมมะลิมังกรเจ็ดน้ำเรานี่ชอบ
ครับฮะ
ครับ
อืมครับ
ได้เขาอยู่กับแล้งได้ไม่มีปัญหา
ฮะ
เพราะว่าไม่
เลย
อืม
ต้องมีน้ำก็อยู่ได้
เขาอยู่ได้ครับ
ฮะ
คอยฝนพรำๆก็อยู่ได้
เขาอยู่ได้ เขาอยู่ได้เขาอยู่ได้นะฮะ
ครับ นะถึงแม้ว่า
อย่างของพี่อ้อยเนี่ย
ครับ
อือฮึ
ของพี่อ้อยเนี่ยปลูกในสวนปาล์มเลย
ครับอืม
อือฮึ
มันตลกตรงที่ว่า
ครับ
ข้าวหอมมะลิปลูกในสวนปาล์มได้
อือฮึ
ครับ
นะครับเดี๋ยวจะพากันไปดูเขาปรับ
ฮะเขาปรับตัวได้
อือฮึ
ฮะ
ตัวได้แล้วเป็นดินทรายหมดนะครับเขต
ครับ
ครับ
อำเภอบ่อทองเนี่ย
ฮะ
อือฮึ
สอทวีร้านสอทวีทรัพย์เนี่ย
ครับ
อือฮึอือฮึ
นะ
คุณแชมป์ต้องพาพวกเราไปดูนะ
ครับเอาข้าวนะฮะ
อือฮึ
หอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้าเนี่ยไปปลูกในสวนปาล์มนะซึ่งเป็นดินทรายดินดอนมีน้ำมั่งไม่มีน้ำบ้าง
อือฮึ อือฮึ
นะฮะแล้วก็ให้ผลผลิตดี
อือฮึ
นะฮะแล้วคุณภาพโอ้โหแปลกไปอีกอย่างหนึ่งเนี่ยต้น
แปลกเหมือนกันใช่ไหมครับอือฮึ
นะเหนียวนุ่มหอมของเขาเหมือนกัน
อื
นะอย่างพื้นที่ศรีสะเกษเนี่ยก็ต้องมีความโดดเด่นของพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษ
มอืม ครับ แน่นอนฮะ
นะอย่างที่เห็นเด่นชัดที่สุดเลยเนี่ยนะก็คือในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษเนี่ยก็เป็นดินแดนที่ค่อนข้างจะแห้งแล้งอยู่แล้วล่ะ
ครับ
เขาเรียกว่าเป็นที่
นะฮะมี เอ่อ
ที่ราบสูง
ครับเอ่อ
อือฮึ
เพราะอะไรครับเพราะว่าเราถ้าเราไปที่ไอ้ภูเขาที่
เอ่อ
ที่มีปราสาทอยู่
อ่า
ครับ
เราก็จะมองมาข้างล่างจะต่ำถนน
ครับเอ่อ
ใช่ครับ
จะต่ำเลยนะครับ
อือฮึ
เอ่อมันจะโหมองแล้วลงมาลึกๆเลยแหละ
เพราะ
อือฮึ
นะครับ
เรามองไปมองมาเหมือนจะแล้งแต่
ครับ
อือฮึ
นั่นแหละคือข้อได้เปรียบ
ฮะ
เพราะอะไรเพราะว่าข้าวของมังกรเจ็ดน้ำเราปลูกปุ๊บ
อือฮึ
ฮะ
เจอการเหือดแห้ง
ครับ
อือฮึ
เดี๋ยวมีฝนบางทีศรีสะเกษน้ำท่วมนะครับ
อืมครับ
พอ
<laughs> เพราะว่า
พอนะพอน้ำแห้งจะแห้งก็แห้งเร็วมาก
ครับอืม
ครับ
จะหนาวก็หนาวเร็วมากจะร้อนก็ร้อนเร็วมากนั่นแหละ
ครับ
อืม
คือจุดดีของการปลูกข้าวพันธุ์หอมมะลิ
อืมครับ
ข้าวก็จะได้กลิ่นหอมมากๆ
ฮะ
ครับ
นะครับ
อันนี้คือจุดเด่นนะที่พี่แดงเลือกจังหวัดพื้นที่ศรีสะเกษนะเผยความลับแล้วครับ
จุดเด่นของเขา ครับ อ่า
<laughs> นะข้าวหอมต้องศรีสะเกษ
ครับ
นะครับอ่าช่วงนี้ก็โอ้โหเวลารวดเร็วมากครับเดี๋ยวกลับมาพบกันในช่วงสุดท้ายครับผม
อือฮึ